หากใครได้เข้าไปส่องแฮชแท็กนะครับบิวทำร้ายร่างกายผู้หญิง และแฮชแท็กบิวจักรพันธ์เนี่ยก็น่าจะเห็นโพสต์จากเพจดังเพจหนึ่งนะฮะที่นำคลิปเสียงความยาว 2 นาทีกว่ามาโพสต์ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็เป็นการสนทนาระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งฝ่ายหญิงก็มีน้ำเสียงที่แสดงให้รู้ว่ากำลังร้องไห้อย่างหนัก โดยคลิปเสียงนี้ครับเป็นเพจทางเพจครับก็ยังได้ระบุข้อความไว้ว่า ฟังแล้วหลอนคลิปเสียงเต็มๆเห็นว่ายาว 40 นาที มันแบบแรงแค้น แรงพยาบาท พร้อมเผา รักมากอยากอยู่ด้วย อยากอยู่ด้วยตลอดเลยทำให้เป็นแบบนี้ ผู้หญิงบอกว่าเป็นแฟนจุนโฮวง 2PM ว่าแต่เสียงใครก็ยังไม่รู้เลย นอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกโพสต์นะครับที่เป็นแชทบทสนทนาที่พูดถึงเรื่องเงินและสิ่งของต่างๆ โดยเพจก็ได้ระบุข้อความของโพสต์นี้ว่า เรื่องจุดๆๆต้องจุดๆๆให้ครบจุดๆๆให้รอบด้านอันนี้คงอาจจะต้องไปเติมคำกันเอาเองนะฮะ บอกเลยคู่นี้มัน toxic relationship เหมือนแอมกับเดฟอะคู่นี้มันแรงกันทั้งสองฝ่าย ตามที่บอกก็ไปว่ากันที่ศาลแต่อยากลงให้อ่านมีอะไรไหม นะฮะด้านอดีตแฟนบิวจักรพันธ์นะครับก็มีการออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลอีกครั้งนะเธอก็มีการโพสต์ข้อความลงในสตอรี่ Instagram นะฮะบอกว่าโรงพยาบาลจิตเวชโทรมาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนมาขอข้อมูลการรักษา มันจะมากไปแล้วนะ ตอนนี้คุณหมอเป็นห่วงมาก และก็อยากรู้ว่าต้องการอะไร ก่อนที่เธอจะโพสต์ใน Twitter อีกว่าวุ่นวายกันหมด ถ้าฉันไม่ใช่ผู้ป่วยเขาจริง เขาจะโทรหาทำไม เขาจะส่งอีเมลและเป็นห่วงความปลอดภัยทำไม มีสตินะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ